จังหวัดเชียงใหม่ ประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อคัดเลือกผ้าที่มีเอกลักษณ์ประจำถิ่น ซึ่งออกแบบและถักทอขึ้นโดยผู้ผลิตและผู้ประกอบการหรือช่างทอผ้าในพื้นถิ่น ให้เป็นสุดยอดผ้าของจังหวัดเชียงใหม่ โดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานคณะกรรมการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ โดยมี นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นางรุ่งอรุณชัยสวัสดิ์ รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะกรรมการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งประกอบไปด้วย หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกผ้าพื้นถิ่นที่เป็นสุดยอดของจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้นางนิพลัตน์วรรณคำ พัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทย สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สอง เพื่อขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา และ สาม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าจังหวัด เพื่อให้ได้ผืนผ้าที่เป็นที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ โดยการประกวดสุดยอดผ้าในครั้งนี้ จังหวัดเชียงใหม่มีผลิตภัณฑ์ผ้าที่ส่งเข้าประกวดจำนวน ห้าสิบหก ผืน ประกอบด้วยประเภทผ้าปักจำนวน ยี่สิบเอ็ด ผืน ประเภทผ้ายกหรือผ้ายกดอกจำนวน ห้า ผืน ประเภทผ้าจกหรือผ้าตีนจกจำนวน สิบสี่ ผืน ประเภทผ้าบาติก ผ้าพิมพ์ลาย ผ้ามัดย้อมจำนวน หก ผืน ประเภทผ้าเทคนิคผสมจำนวน แปด ผืน และประเภทผ้าขิดจำนวน สอง ผืน ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้จังหวัดร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดดำเนินการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น ซึ่งนอกจากเป็นการส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทย ส่งเสริมสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการหรือช่างทอผ้า ให้มีรายได้จากการทอผ้าและตัดเย็บเสื้อผ้าอีกด้วย อีกทั้งต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการพัฒนาต่อยอดการพัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนผ้าไทย เพื่อเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ เกิดรายได้ให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการหรือช่างทอผ้าและประชาชนที่อยู่ในวงจรการผลิตอย่างต่อเนื่อง ต่อมาในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมการจัดนิทรรศการแสดงผลงานผลิตภัณฑ์สุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในกิจกรรม และมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ นางกัญญาปัญญา รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงใหม่ นางนาฏฤดี เผื่อนอุดม รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงใหม่ นายอำเภอพร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอหรือผู้แทน พัฒนาการอำเภอ และเครือข่ายโอท็อปอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอร่วมกิจกรรม ประกอบด้วยการเดินแฟชั่นโชว์สุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายอำเภอพร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอ พัฒนาการอำเภอ และเครือข่ายโอท็อปอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ และการมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้ส่งผ้าเข้าประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบเก้า คน และผู้ได้รับรางวัลการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ดังนี้ รางวัลสุดยอดผ้าประเภทผ้าปัก รางวัลสุดยอดผ้าประเภทผ้ายกหรือผ้ายกดอก รางวัลสุดยอดผ้าประเภทผ้าจกหรือผ้าตีนจก รางวัลสุดยอดผ้าประเภทผ้าบาติก ผ้าพิมพ์ลาย ผ้ามัดย้อม รางวัลสุดยอดผ้าประเภทผ้าเทคนิคผสม รางวัลสุดยอดผ้าประเภทผ้าขิด และรางวัลสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ ได้แก่ ผลิตภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกลายหงส์ในโคม ของผู้ประกอบการบัวเขียวหมอนหน้าจก จากอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นประธานได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ และบูธผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกาย ของผู้ประกอบการโอท็อปจาก ยี่สิบห้า อำเภอ โดยได้ให้คำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการออกแบบต่างๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการนำไปต่อยอด ปรับปรุง และพัฒนาให้เหมาะสมกับยุคสมัยในปัจจุบัน